ตั้งแต่มาอยู่นี่ตั้งแต่เฮ็ดคลิปบ่ทันได้เคยถ่ายซุปเปอร์นี่จักเที่ยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในนะครับผมว่ามันมีอิหยังแหน่ครับผมไปครับผมมันเข้าไปเบิ่งนำกันครับร้านนี้มันจะเป็นพวกคล้ายๆร้านขายผักนะครับผม ผักค่อนข้างที่จะถูกนะครับผมพี่น้องเราสิได้อิหยังแหน่นะครับผมมาไปเบิ่งนำกันครับอ๋อโอ้บักแตงโมครับผม อันนี้บักแตงโมหน่วยนี่ก็หน่วยนี่เก้าร้อยแปดสิบเยนครับผมพี่น้อง ผลไม้แพงๆได้อยู่ญี่ปุ่นนะครับ มันจะเป็นบักเขียเล่น มาเบิ่งกันนะผมสิได้อีหยังแหน่มันเอาอันนี้กันครับ หอม หอมแดง หอมแดงเอาไว้ใส่ออมใส่แกงครับผม หนึ่งร้อยเยนครับผมนี่จะเป็นกะหล่ำนะครับผม ของค่อนข้างที่จะถูกอยู่นะครับผมพี่น้องผักบางอย่างก็ถูกบางอย่างก็ค่อนข้างที่จะสิแพงนะครับ มันแล้วแต่อย่าง เพราะว่าห้างนี้จะปิดเร็วเนี่ยห้างนี้ปิดประมาณหกโมงนะครับผมผักกวางตุ้งนะครับผมร้อย ร้อยสี่สิบเยนอันนี้แพงอยู่นะครับผมช่วงจากน้อยนี่มันจะมีบักฮุ่งขายด้วยพี่น้องนะมันจะมีบักฮุ่งขายนะครับผมนี่นี่จากน้อยนี่เดี๋ยวเขาย่างเลาะเบิ้งสักก่อนนะครับผมเอาย่างเลาะเบิ้งของสดกันถ้ามันมีแนวไปจะเอาซุมปูซุมป้านี่จะเป็นโซนอาหารทะเลครับปลาเต็มตู้เย็นครับพี่น้องของสดมีอะไรบ้างไก่ไก่ก็ไม่มีว่าจะมาเบิ่งปีกไก่หน่อยพี่น้องปีกไก่หน่อยก็มีครับปลายปีกมันนะทอดแซ่บเลยไม่มีเลย อืม ปื๊ด ย่างเบิ่งผักต่อ ผักบ่หลายปานใดพี่น้องช่วงจักหน่อยก็ยังบ่หลายครับผม เพราะซุปเปอร์นี่บ่ทันได้บ่บ่ทันได้เคยมาถ่ายคลิปเลยเดะ เท่าที่จำได้เด้อนะครับผม อันนี้สิเป็นคลิปแรกพร้อมอยู่ซุปเปอร์นี่นะครับ หัวไชเท้าพี่น้อง หัวบักใหญ่ครับผมพุ่นน่ะ สองร้อยแปดสิบเยนครับ แพงอยู่ แพงอยู่เดะนะครับผมถือว่าแพงอยู่ มันสิมีอิหยังถูกๆบ่เราต้องกินของถูกๆครับ อันนี้ผักสลัด สลัดก็ร้อยสามสิบเยนก็ก็ยังแพงอยู่ แพงอยู่ครับผมพี่น้องแพงแพง ของแพงอยู่ครับน่าจะได้แต่หอมนี่แหละ เบิ่งผลไม้เด้อ เออผักแพงวะ ผักค่อนข้างที่จะสิแพงนะครับผม มันก็แล้วแล้วแล้วแต่ช่วงเด้พี่น้อง ช่วงมันถูกมันก็ถูกๆอย่างนี้นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นพวก เหล้าบ๊วยนะครับผมพี่น้อง จะเป็นน้ำตาลนะครับผมน้ำตาลรอง มันเป็นฤดูกาลในหมากอูเมะนะครับผม ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแบบอูเมะนะครับผมพี่น้องที่เขาเอาไปดองเหล้าครับผม เหล้าบ๊วยเหล้าบ๊วยที่เขาเอิ้นกันนะครับผม นี่ครับอูเมะนี่ นี่ครับที่เขาเอาไปดองเหล้ามากอันนี้แหละครับผม หมากอูเมะกินก็แซ่บพี่น้องกินส้มก็แซ่บ ซอยเดิม โอ้ได้แต่หอมนี่แหละนะคิดว่านะ หิวน้ำพี่น้องไปเบิ่งน้ำก่อน เอานี่เท่าไหร่วะ โอ้อันนี้ก็ยังแพงอยู่ เอออันนี้อันนี้ก็ยังแพงอยู่พี่น้อง บรอกโคลีนี่ครับผม ร้อยเก้าสิบแปดเยนพุ่นนะพี่น้องสองร้อยพุ่นเนาะเขารวมภาษีแล้วนะครับ แพงแพง เออแพงอีหลี แต่ว่าช่วงช่วงประมาณเดือนแปดเดือนเก้ามาเบิ่งบักฮุ่งบักฮุ่งอย่างหลายเด้ออยู่ร้านนี้นะครับผม มันจะมีบักฮุ่งขายอยู่ช่วงหน้าร้อน อืม มันถูกเป็นบางอย่างครับผม แพงเป็นบางอย่างถูกเป็นบางอย่าง อันนี้ไข่แผงละห้าร้อยยี่สิบนี่ครับผม แผงไงนะครับห้าร้อยยี่สิบเยนนะครับผม ไข่แผงหนึ่ง ได้จากหน่วยวะสองสี่หกแปดสิบได้ยี่สิบหน่วยครับ อืมอืมไม่เอา เออสิบ่ได้แต่ต้นหอมสิบ่ได้แต่หัวหอมนี่บ่พี่น้องผม ว่าแม่งดอกอยากมาถ่ายคลิปซื้อพี่น้องเบิ่งนี่ซื้อนะครับผมเพราะว่าหม้องนี้ยังบ่เคยถ่ายจากเที่ยเที่ยซะนะ โอ้ยหิวน้ำ อากาศก็ร้อนร้อนข้างนอกอุณหภูมิประมาณยี่สิบยี่สิบกว่าๆครับผม อย่างร้อนเลย ป๊า อากาศร้อนๆจังซี่เราต้องกินน้ำสาครับ นี่พี่น้องแซ่บหอม มาแรกๆกินบ่ได้เดะหลังๆมาเริ่ม เริ่ม เริ่มติดน้ำสาญี่ปุ่นแล้วครับผม อากาศร้อนๆนี่กินนี่เย็นชุ่มคอดีขนาดนี้ครับผม อันนี้เป็นพวกอาหารนะครับผมพี่น้อง พวกอาหารสำเร็จพวกข้าวกล้องนะครับผม อืมหกร้อยบ่ได้นะพี่น้อง มีอหย่างแน่วะนะ มีปลา มีอหย่างแน่บุหกร้อยครับผมนี่ แพงเลยนะครับผม นี่แหละคนญี่ปุ่นเขาจะกินอันนี้ แต่ว่าเขาที่มาซื้อช่วงที่ว่าห้างกำลังสิปิด ช่วงห้างกำลังสิปิด เขาจะลดราคานะครับผมพี่น้อง เป็นเครื่องหมดเด้นะครับผม พวกพวกเรากินอาหารสำเร็จจังซี้ นะครับ อืมก็สิประมาณนี้แหละนะครับ ได้อย่างเบิดนี้ไม่มีอะไรเลย อืม เนี่ยเขาเริ่มติดป้ายลดราคาแล้วครับ อันที่ว่าเขาติดป้ายเหลืองๆคือว่าเขาลดราคาเลย อืมวากิว เนี่ยครับผมป้ายเหลืองๆนี่คือว่าเขาลดราคาเลยนะครับผม ติดป้ายเหลืองเต็มหมดเลยพี่น้อง แล้วน่ากินผมกระลายอยู่นั่นแหละผมจะตั้งใจมาเอาปลายปีกไหม ปลายปีกไก่ไหมครับผมบ่มีปะ ปกตินี่บักหลายอยู่ซุปเปอร์นี่ มาแต่ละเที่ยนี่ได้บักหลายแพ็คเลยดีครับผม เอาก็สิประมาณนี้แหละว่าไหนครับผมพี่น้องคลิปนี้นะ มันมันแพงของแพงเลยบ่บ่ได้ซื้ออย่างไร ได้ซื้อซ้ำนี่แหละนะครับผม เราไปจ่ายเงินก็ จ่ายตังค์ก่อนครับ
ポイントカードお客様お持ちですか？
ไม่ได้ซื้อ
ないです。失礼しました。ではにひゃくごえん頂戴します。よんばんでお願いします。
เบิ่งวิธีการจ่ายเงินแล้วครับ
お支払い方法を押してください。お支払い金額を確認し、
สองร้อยห้าเยน
お金を入れてください。
นี่ครับผมจ่ายเงินบ้านเขา
よろしければ
ซึ่งมื้อนี้เทคโนโลยีไปไกล
画面終わりボタンを押してください。お釣りをお受け取りください。
นะครับผม เงินทอน
レシートをお受け取りください。
ปั๊บนี่พนักงานบ่ได้ทอนเงินยากเลยนะครับผม
ありがとうございました。
เรียบร้อย โอ้ย อย่างฮ้อนเลยครับ อ่า โอ้ ฮ้อน มีแฮงยาวๆ บรรยากาศครับผมพุ่นเนาะ ไปซื้อนี่ครับก็มาเลยนะ ใส่ได้สองคลิปเลยมื้อนะครับผม นี่แหละครับผมไปซื้อผักเขาก็มาครับ มาซื้ออยู่นี่ได้แต่อันนี้ ได้แต่หอมแดงนะครับผม ร้อย ร้อยเยน ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามบาทนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เรทเงินถูกแฮงนะครับผม ผู้ใดสิมากะตัดสินใจดีๆนะครับผม พี่น้องคิดดีๆซะก่อนนะครับผม อันนี้บอกกันตรงๆเลยเนาะนะครับ เอาครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมก็เป็นคลิปพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งซุปเปอร์นี่เขาเอิ้นว่า เอคอป นะครับผมมาเบิ่งพวกผักพวกปีกไก่น้อยนะครับผมแต่ก็บ่มีผักกะค่อนข้างที่สิแพงอยู่แต่ก็บ่ได้ซื้อก็ได้ซื้อตั้งแต่ไอ้หอมแดงนี่อันนี้ถูกนะครับผมพี่น้องร้อยเยนนะครับผมก็สิประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้เนาะแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนำแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอิหยังจะถามอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้เนาะพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยครับม่อนซัง ชาแนล นะครับผมพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฮ้อน ฮ้อนคักอีหลีครับ นี่ดับฮ้อนด้วยน้ำสา